ผลิตภัณฑ์ EV9 พลูคาวสกัดพลัสตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ขายดีที่สุดของบริษัทเราเลยนะครับตัวนี้บอกได้เลยว่าลูกค้าติดใจมากๆครับสั่งแล้วนะครับกลับมาสั่งอีกเรื่อยๆครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ของเราครับมีขายมาอย่างยาวนานกว่า ห้า ปีแล้วนะครับตัวนี้ช่วยเรื่องอะไรบ้างนะครับตัวนี้ช่วยในเรื่องของการเพิ่มภูมิต้านทานนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับใครก็ตามที่เป็นผู้ป่วยมะเร็งนะครับสามารถเพิ่มภูมิต้านทานแล้วก็ดูแลสุขภาพของตัวเองได้ด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับตัวนี้นะครับนอกจากที่จะมีอย.ด้านหลังแล้วนะครับมีตาฮาลาลแล้วมีอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นความภูมิใจของเราเลยครับก็คือมีตาได้รับรางวัลนะครับจากกรมการแพทย์แผนไทยครับตัวนี้นะครับเป็นตาดาวอย่างนี้เลยนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าผลิตภัณฑ์พลูคาวในเมืองไทยน้อยมากๆเลยครับที่จะได้รับตราดาวตัวนี้นะครับซึ่งเป็นการการันตีคุณภาพและประสิทธิภาพนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากที่จะทดลองทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆครับสามารถสั่งซื้อได้ทุกๆช่องทางของบริษัทนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ Lazada Shopee นะครับหรือจะโทรสั่งซื้อก็ได้ครับ